บทที่ 3 มาแนะนำตัว เซียวจ้านเติบโตในเมืองฉงชิ่งบนความเป็นระเบียบและกฎเกณฑ์ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นจึงอยู่ในสายตาของพ่อกับแม่ตลอด ตั้งแต่เลือกอาชีพนี้ เขาอาศัยอยู่คนเดียวที่ปักกิ่ง ซึ่งแม่ของเขาจะแวะมาเยี่ยมเป็นครั้งคราว 2-3 วันต่อครั้งที่มาเยี่ยม นำอาหารและมาอยู่เป็นเพื่อน สำคัญคือนำน้องถั่วมาด้วย แมวของเซียวจ้านชื่อเจียนกั๋วถนัดเรียกน้องถั่วนะคะ เซียวจ้านเป็นกังวลกับการเดินทางของแม่จึงบอกแม่ไปว่า ฉันโตแล้วไม่ต้องห่วงหรอก วิ่งกลับไปกลับมาลำบาก ถ้ามีเวลามากพ่อกับแม่ไปเที่ยวเล่นกันตามวัยเกษียณเถอะ นอกจากเสื้อผ้าในกระเป๋าของแม่แล้ว ยังประกอบไปด้วยอาหารจานพิเศษจากบ้านเกิด และเครื่องเคียงที่เธอปรุงมาด้วยตัวเอง เซียวจ้านจัดห้องนอนให้แม่แล้วจึงเดินตามออกไปที่ห้องครัว แม่เริ่มทำความสะอาดครัวและเก็บของ แม่ครับ ไม่ต้องทำก็ได้ ผมยังหยุดอีกหลายวัน เดี๋ยวทำเองครับ แม่เซียวจ้านส่ายหัว ถอดผ้ากันเปื้อนออก ไม่ ไม่เป็นไร แม่อยู่ที่บ้านแม่ก็ทำมันเป็นเรื่องปกติ ลูกต้องพักผ่อนจ้านจ้าน เซียวจ้านหัวเราะคิกคักแล้วอุ้มน้องถั่วออกมาคลอเคลีย จากนั้นผ่านไปชั่วครู่ เซียวจ้านและแม่ก็นั่งดูทีวีอย่างมีความสุขบนโซฟา เมื่อเวลาอาหารแม่ก็ยุ่งอยู่ในครัว ดังนั้นเขาจึงนอนเล่นบนโซฟากับน้องถั่ว เจียนกัวคิดถึงฉันไหม คิดถึงไหม ไม่ต้องพูดว่ามีความสุขขนาดไหน ติ้งตอง ทันใดนั้นกริ่งประตูก็ดังขึ้น เซียวจ้านกำลังคลอเคลียกับน้องถั่วอยู่ ขมวดคิ้ว สงสัยว่าทำไมมีคนมาอีก ไม่ได้สั่งอาหารแล้วนี่ แม่ครับ แม่สั่งของอีกหรือเปล่า แม่บอกว่าไม่ได้สั่ง ไม่มีอะไร ไม่ต้องการอะไรเพิ่ม
เซียวจ้านสงสัยว่าเขาได้ยินไม่ผิด ติ้งตอง เสียงดังอีกครั้ง เขารีบลุกขึ้นแล้วค่อยๆไปเปิดประตู ทันทีที่เปิดประตูออกก็ตกตะลึง ใช่แล้ว นั่นคือ หวังอี้ป๋อ พระเจ้า นั่นหวังอี้ป๋อ ช่วงนี้ที่ปักกิ่งยังคงร้อนมาก เซียวจ้านสวมกางเกงขาสั้น แถมในบ้านยังเปิดแอร์ แต่หวังอี้ป๋อที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลับสวมสูทเต็มยศยืนเหงื่อไหล รู้ว่าร้อนขนาดนี้ ยังสวมชุดแบบนี้ เซียวจ้านพึมพำ หวังอี้ป๋อยืนนิ่งอยู่หน้าประตูในมือถือถุงของขวัญมากมาย เซียวจ้านสับสนไม่เชื่อว่าเขาจะมา นายมาทำอะไรที่นี่ และทำไมแต่งตัวแบบนี้ มาพบคุณป้าไง ไม่กลัวแม่ฉันตีเหรอ กลับไปเลย กลับไปเร็วๆ นี่น่ากลัวเกินไป หวังอี้ป๋อไม่ฟังสิ่งที่เซียวจ้านห้าม เขายังคงแสดงท่าทางและดูความตื่นตระหนกของเซียวจ้าน พี่จ้าน ให้เข้าไปเถอะ พี่ก็เห็นว่าผมถือของเยอะเลย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่วางสายโทรศัพท์กับเซียวจ้านเมื่อกี้ หวังอี้ป๋อก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และตัดสินใจมาพบแม่ของเซียวจ้าน ดังสุภาษิตที่ว่า อย่าพลาดโอกาส มันจะไม่มีวันหวนกลับมาอีก เขามีวันหยุดแค่วันนี้เท่านั้น และแม่ของเซียวจ้านก็อยู่ที่นี่วันนี้ พระเจ้าเป็นใจและสร้างโอกาสให้เขาปรากฏตัวต่อหน้าแม่ยาย ให้ผมเข้าไปนะ จ้านเกอ หวังอี้ป๋อยังคงยืนอยู่จุดนั้นโดยไม่สนใจสายตาตักเตือนของเซียวจ้าน พวกเขาทั้งสองยังคงโต้เถียงกันด้วยคำพูด แต่แม่ของเซียวจ้านออกจากห้องครัวไปที่ห้องนั่งเล่น พบเห็นเด็กทั้งสอง สวัสดีครับคุณป้า ผมไม่ได้มาส่งอาหาร ผมมาที่นี่เพื่อพบคุณ ก่อนที่เซียวจ้านจะทันโต้ตอบ หวังอี้ป๋อก็เดินเข้าไป แม่ของเซียวจ้านตกตะลึงเห็นชายหนุ่มรูปหล่อถือของขวัญเต็มไม้เต็มมือ ใบหน้ายิ้มแย้มไปด้วยความอ่อนโยน เรียกเธอว่าคุณป้าอย่างอบอุ่น เธอวางผ้าเช็ดทำความสะอาดลงแล้วประสานมือไว้ที่หน้าผ้ากันเปื้อน จ้านจ้าน ลูกไม่แนะนำให้แม่รู้จักหน่อยหรอ แม้เธอจะเคยมาปักกิ่งหลายครั้งแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เพื่อนร่วมวงของลูกชายเป็นแน่ แม่ของเซียวจ้านมองดูหวังอี้ป๋ออย่างใจเย็นและมั่นใจมากขึ้นกับสิ่งที่เธอคิด มันคงจะเป็นสถานะที่ไม่ปกติ เพราะการแต่งกายสุภาพขนาดนี้ในช่วงฤดูร้อนนั้นหายากมากจริงๆ เขาคือ เซียวจ้านลังเลไม่รู้จะอธิบายอย่างไร หวังอี้ป๋อจึงแนะนำตัวเอง คุณป้า ผมชื่อหวังอี้ป๋อ เรียกอี้ป๋อก็ได้ ครูเซียวและผมรู้จักกันตั้งแต่ปี 2017 เสียใจจริงๆ ที่ไม่มีโอกาสทักทายตอนนั้น ขอโทษนะครับ หากวันนี้มารบกวนแบบกะทันหัน เพราะทราบว่าคุณป้ามาปักกิ่งวันนี้ แม่ของเซียวจ้านรู้สึกมีความสุขในใจมาก ช่างเป็นคนดีจริงๆ สุภาพมาก น้ำเสียงของเขาจริงใจ ปากเล็กๆของเขาก็หวานมากเช่นกัน โอ้ วันนี้ร้อนเกินไป จ้านจ้านเอาแขนสั้นมาเปลี่ยนให้เขาหน่อย ป้าไม่ใช่คนนอก เดี๋ยวจะเป็นลมเอา ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ ไปเปลี่ยนแขนสั้นนะ ผ่านไป10 นาทีหลังจากพูดคุย เซียวจ้านก็ดึงหวังอี้ป๋อเข้าไปในห้องนอน แม่คิดว่าพวกเราเข้ากันได้ดี ทางด้านน้องถั่วใช้อุ้งเท้าสัมผัสถุงของขวัญ เหมียว เหมียว ดูเหมือนว่าเขาจะมาที่นี่บ่อยใช่ไหม ถั่วไม่ชอบเขาหรอ และของที่เขานำมา ถั่วก็ไม่ชอบหรอ แม่ของเซียวจ้านเริ่มนั่งคิดทบทวนสิ่งที่หวังอี้ป๋อแนะนำตัวกับเธอเมื่อสักครู่ อ๋อ คู่หูของจ้านจ้านในซีรีส์เรื่องใหม่ ชื่ออี้ป๋อไม่ใช่หรอ เธอพึมพำกับเจี้ยนกั๋ว เซียวจ้านปิดประตูห้องนอน ถอดชุดของหวังอี้ป๋อออก เช็ดใบหน้าของเขาด้วยทิชชู่เปียก หวังอี้ป๋อยืนนิ่งๆ ให้เซียวจ้านเช็ดเหงื่อ เฮ้ย ยืนนิ่ง ๆ แบบนี้ พูดมา นายบ้าไปแล้วเหรอ พี่คิดว่าผมหล่อในชุดสูทหรือเปล่า ผมใส่แล้วเท่ไหม ไม่อยากเปลี่ยน เดี๋ยวคุณป้าจะไม่ชอบ ใครใส่สูทเต็มยศในฤดูร้อนกัน ก็หล่อ ก็หล่อ ก็เท่ แต่แม่บอกให้เปลี่ยนเป็นแขนสั้น เข้าใจไหม อี้ป๋อลังเล ไม่หล่อแล้ว ไม่สง่างามเลย ดูเหมือนเด็ก เซียวจ้านกรอกตามองอย่างประหลาดใจ เอาล่ะ เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปไม่ได้หมายความว่านายจะไม่น่าเชื่อถือ แล้วทำไมฉันต้องเกลี้ยกล่อมเขาเนี่ย เสี่ยวจ้านพลางคิด หวังอี้ป๋อนะหวังอี้ป๋อ นายมีพิษ โปรดใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปนะคะ ทั้งหมดคือการเรียบเรียงแปลและขัดเกลาแต่งเติมเพื่อเพิ่มอรรถรส ไม่ถือเป็นจริง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ